คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับ แอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับ มาขอโชคตัวเลขแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับ ในงวดประจำวันพุธที่ 14 กรกฎาคมนะครับ พศ 2567 กับเลขธูปนะครับ บารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับที่แอดมินได้บูชามาจากวัดไพรพนา จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ได้มี FC พี่น้องได้มีความโชคดีนะครับ กับเลขธูปปู่นะครับ 16 เต็มๆนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับ FC มิตรรักนะครับ ที่มีความโชคดีนะครับ คอมเมนต์เข้ามาอยากชมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงต่องวด แอดก็จะมาจุดขอโชค FC พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกัน รอลุ้นรอชมพร้อมกันครับผม ครับผมก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับ ก็จะเป็นคาถาขอโชคนะครับ เป็นคาถาขอหวยนะครับ เป็นคาถาพระคาดาสำหรับ FC พี่น้องที่สนใจคาถาพระคาดาก็จดไว้แคปไว้นะครับ อยากมีธูปเสี่ยงโชคในวันพระยิ่งจะดีนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโม3จบนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อินทยสังเทวยสังพรหมยสัง มหาพรหมยสัง อิสียสัง มหาอิสียสัง มุนียสัง มหามุนียสัง จักรวัติยสัง มหาจักรวัติยสัง พุทธยสัง ปเจกพุทธยสัง อรหันตยสัง สัพพสิทธิวิชาจารณยสัง สัพพโลกา จริยายนสัง เอเตนะยะเสนะ เอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติโหนตุไมหังนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยยติทังหุรูหุรูสวาหายะสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับ แอดมินก็จะของดใช้เสียงนะครับ FC พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกัน ลุ้นๆไปด้วยกันครับผม ครับผมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอบุญบารมีเหรียญหลวงปู่สวงถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดออกในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันพุธที่ 14 กรกฎาคม พศ 2567 ให้ FC พี่น้องเข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ ครับผมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ FC พี่น้องเห็นเป็นไหนคอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับ ความเห็นอาจแตกต่างกันออกไป เผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยนะครับ สำหรับแอดมินเห็นจะคอมเมนต์เอาไว้ท้ายคลิป ก็สามารถเข้าไปรับชมติดตามได้นะครับ เผื่อคอมเมนต์ตรงกันเผื่อมีโชคด้วยกัน สำหรับวันนี้ FC พี่น้องชื่นชอบแนวทางเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แอดทางช่องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่กับหน้าคลิปหน้า สำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผม สวัสดีครับ